คนบ่สนใจซื่อๆดอก
Good morning จ้ะพี่น้องมาเด้อเด้อกินปอเปี๊ยะกันจ้ะ <laughs> ปอเปี๊ยะง่ายๆมาเด้อกินข้าวคุยไปกับพ่อเฒ่าทั้งนั้นก็กินทั้งนั้นนั่นนี่กินทั้งนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆทั้งนั้นกินขวาแมงเมาโอ้ยเงือดไหล <laughs> พ่อเฒ่าข่อยไต่แมงได้แมงเมาได้แมงหยังพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหนมปอเปี๊ยะข่อยเฮ็ดใส่ช่องแข็งไว้เอาแล้วก็ทอดไว้พอหำๆแล้วก็มาอบพี่น้องบ่ต้องไปทอดอีกมันค่อยบ่มัน เดี๋ยวน้ำจิ้มใส่บักพริกพร้อมลูกโดด
ได้ก็ได้ละ ได้เป็นคู่
อันพ่อเฒ่าไต่แมงได้หลายๆพี่น้องจากว่าแมงหยังหยังได้แน่ก็อันทั้งแมงเมามื้อนี้เพิ่นขัวแมงเมาได้แมงเมาหลายๆแมงเมาแมงจีซ้อนแมงตับเต่าอู้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
ในปลากินเหมือนเจ้า
ได้หลายจนว่าเก็บขี้ข้านเก็บเอาไปให้ปลากินพะนะ <laughs> วานให้ปลาปลาก็สนุกกินเพราะปลาอู้ปวดโผ
ว่าหางจันเยอะ
ทั้งนั้นคนก็ได้กินปลาก็ได้กินเนี่ยแมงมันลงหลายอย่างพี่น้องทั้งแมงหัวกล้วยทั้งแมงเมาทั้งสารพัดแมงจีสอกจีสวนแมงดากันโดนๆลงจับ
ลงโยมเดี๋ยวมันแจ้งจับไรจับบ่ทัน
สนุกสนุกกิน เมื่อเช้านี้นอนตื่นขึ้นกับพ่อเห็ดเห็ดฟางก็เกิด ต้องหันพาชมสวนกับพ่อเห็ดตะปู <laughs> สารพัดเห็ดขึ้นแล้วพี่น้อง บ้านข่อยอันมันเป็นที่นาสมัยก่อนเนาะที่นาค่ะ ก็เลยเฮ็ดเป็นบ้านสวนมันก็เลยเป็นผักเพิดเห็ดอิหยังขึ้นธรรมชาติไหมพี่น้องแล้วขึ้นทุกอย่างบ่มีสิ่งนั้นเนี่ยกินตามนี่แหละจับพวกเขามาเด้ออุ่น10 อันพุ่นกินไปแล้วสอง <laughs> ฮ้อนๆอบฮ้อนๆแซ่บพี่น้องเฮ็ดไว้ประหยัดเวลายามนั้นออกมาใส่เตาย่างกรอบดีขนาดงั้นเปิดเวลาไปบ้านที่ไปเฮ็ดซอบสู่พ่อเฒ่ากินอยู่เนาะเฒ่าพ่อเฒ่ายังไม่ได้กินฝีมืออยู่ ไปบ้านยากแต่เวียกบ่มีเวลาเฮ็ดจักว่ายากหยังไปบ้านแล่นตำหน้าตำหลังอยู่ แม่นบ่เฒ่า เวียกหลายคัก พี่น้องอยากเฮ็ด
สักหน่อย ให้เขาแห้งอยากได้บ่
ครับ สุดยอดเลยค่ะ ใส่ลูกโดดเผ็ดๆ จวดจัดฟาดบึ้ม เอาล่ะพี่น้อง ถ้ามีแล้วค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไปแล้ว คือคุยกับพ่อเฒ่า <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เออ ลืม ขอบคุณดาวด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ช่องน้อยๆ ก็ได้ดาวแล้ว ขอบคุณนะคะ อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ